ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวิทยาศาสตร์นะคะ มาอยู่กันในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั้นมีอะไรบ้างไป ดูกันค่ะ ค่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เราจะสามารถนะคะแบ่งได้เป็นแบบ8กลุ่มเนาะสัตว์ที่ไม่มีกระดูกนะคะ เป็นโครงสร้างของร่างกายลำตัวมีลักษณะอ่อนนิ่มนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น8กลุ่มนะคะ ตามหัวใจของคุณครูที่อยู่บนนี้เลย มาดูที่กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นสัตว์จำพวกฟองน้ำนะคะ สัตว์จำพวกฟองน้ำนะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายพืช เกาะติดอยู่กับที่ไม่มีระยางหรือ ส่วนที่ยื่นออกจากลำตัวนะคะ ลำตัวของเขาจะมีลักษณะเป็นโพรงมีช่องเปิดด้านบน มีรูพุนโดยรอบนะคะลำตัวเลยนะคะ การสืบพันธุ์ของเขาเขาจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และแบบไม่อาศัยเพศ แบบไม่อาศัยเพศนะคะ เขาจะใช้วิธีการแตกหน่อนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะคะ นี้เรามาดูกันว่าสัตว์จำพวกฟองน้ำมีลักษณะเป็นแบบ ไหน นี่นะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนี้น่าจะเป็น ฟองน้ำแก้วนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย อยู่ในทะเลนะคะ อันนี้ฟองน้ำแจกัน ค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มต่อมาจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวง หรือลำตัวโพงนะคะ ลักษณะของเขานะคะลำตัวของเขาจะใสคล้ายวุ้น มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอกนะคะ ตรงกลางลำตัวเนี่ยเป็นโพรงมีช่องเปิดออกจากลำตัวเพียงช่องเดียวนะคะ เป็นทางนำอาหารเข้าและบีบเศษอาหารออกนะคะ เขาจะมีลักษณะคือการป้องกันตัวของเขา เขาจะมีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวนะคะ และใช้แทงเหยื่อ การสืบพันธุ์ของเขานะคะ เขาจะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แบบไม่อาศัยเพศนะคะ สัตว์จำพวกที่มีลำตัวกลวงนะคะ หรือลำตัวโพรงนะคะ เขาจะแบบสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ โดยการแตกหน่อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นไฮดรานะคะ ไฮดราจะอยู่ ในน้ำจืดนะคะ จะเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็มีแฉกๆ ยิ่งเราตัดเขาออกปุ๊บเขาก็จะงอกขึ้นมา อันนั้นงอกขึ้นมานะคะ เอาไปติ่มก็จะขึ้นมาอีกนะคะ ยกตัวอย่างของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแมงกะพรุนนะคะ ปะการังนะคะ ดอกไม้ทะเล นะคะ เป็นต้นเนาะ อันนี้นะคะ นี่ปะการัง ดอกไม้ทะเล สวยมากเลยนะคะ ต่อมาที่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นหนอนและพยาธิตัวกลม หรือเราเรียกว่าหนอนตัวกลมก็ได้เนาะนะคะหนอนและพยาธิตัวกลมนะคะลำตัวของเขาจะนิ่มกลมยาวไม่มีขาผิวเรียบไม่เป็นปล้องนะคะ มีปากและทวารหนักนะคะดำรงชีวิตเป็นปรสิตเลยนะคะ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ เพศผู้และเพศเมียนะคะ จะแยกอยู่กันคนละตัวนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นพวกหนอนและพยาธิตัวกลมนะคะ ยกตัวอย่างพวกหนอนพยาธิ ไส้เดือนพยาธิตัวจี๊ดนะคะ อันนี้พยาธินะคะ อันนี้หนอน เหมือนกันเลยอันนี้ก็หนอนเหมือนกัน นี่นะคะ หนอนลักษณะ ต่างๆเนาะที่เราเห็นนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ต่อมาที่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นหนอนเหมือนกัน และพยาธิตัวแบนนะคะ ของเขานะคะลำตัวของเขาจะนิ่มแบนยาวไม่มีขา มีปาก แต่ไม่มีทวารหนักนะดำรงชีวิตเป็นปรสิตนะคะ ก็คือคำว่าปรสิตก็คือได้ผลประโยชน์แค่ฝ่ายเดียวอะค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็คือจะเป็นเสียผลประโยชน์ ถ้าให้นึกเปรียบเทียบหนูจะใกล้ตัวเรา หนูรู้จักต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นไม้ที่มันอยู่ ในที่มันอยู่บนต้นไม้เนาะเขาครูจำไม่ได้นะคะ มันจะแบบดูดอาหารดูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนต้นไม้ต้นที่ดำรงอยู่ที่มันไปอาศัยเขาอยู่เนี่ยมันตายไปเนาะนะคะ เหมือนกันคำว่าปรสิตนะคะ ก็คือเราจะได้ประโยชน์อย่างเดียว เอาผลประโยชน์จากเขามาอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนเขาที่เราไปอาศัยอยู่กับเขาเนี่ยเขาก็คือจะเสียผลประโยชน์และไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำว่าปรสิตเนาะนะคะ การสืบพันธุ์ของเขาสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ และแบบไม่อาศัยเพศนะคะ มี2เพศนะคะอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ อาศัยอยู่ทั้งในน้ำเค็มและในน้ำจืดนะคะ และมีพยาธิใบไม้แล้วก็พยาธิตัวตืดนะคะ นี่นะคะลักษณะของเขา จะตัวแบนๆเนาะ นี่นะคะแบ ยาวเลยนะคะลำตัวนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องแต่ไม่มีขานะคะลำตัวกลมยาวเป็นป้องคล้ายวงแหวนต่อกันผิวหนังเปียกชื้นนะคะ เคลื่อนที่โดยการใช้เดือย มีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารนะคะ มี2เพศในตัวเดียวกันนะคะ การที่มี2เพศในตัวเดียวกันเนี่ยเขาจะมีเฉพาะในไส้เดือนเนาะนะคะ มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะคะ ยกตัวอย่างของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไส้เดือน ปลิงน้ำจืด ทากดูดเลือด แล้วก็แม่เพียง อันนี้ก็จะเป็นปลิงทาก อันนี้ทากดูดเลือด นะคะ เป็นพวกปลิง พวกทาก อันนี้ไส้เดือน นี่นะคะ โอ้ย เห็นแล้วขนลุกมากเลย ต่อมานะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อลักษณะของเขาก็คือเขาจะมีขาต่อกันเป็นข้อๆ สัตว์จำพวกแมลงมีลำตัวแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ได้แก่ส่วนหัว ส่วนอก แล้วก็ส่วนท้องนะคะ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะคะ มีระบบหมุนเวียนเลือดและระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเจริญเติบโตโดยการลอกคราบแล้วตัวเขาขยายขึ้นได้ พอเขาเต็มที่แล้วเขาก็จะลอกคราบตัวเขาก็จะขยายขึ้นมาอีกนะคะ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ออกลูกเป็น ไข่นะคะ ดูมีอะไรบ้างนะคะ มี6ขานะคะ ได้แก่แมลงนะคะ เช่นยุงมดผีเสื้อแมลงวันนะคะ สัตว์นะคะที่มีข้อที่มี8ขา ก็อย่างเช่นแมง แมงมุม แมงป่อง เห็บนะคะจาก2อันนี้นะคะ หนูสังเกตเห็นอะไรไหม ถ้าเกิดว่ามี6ขา6ขาเราจะเรียกเขาว่า แมลง แต่ถ้า มี8ขา มี8ขา เราจะเรียกเขาว่าแมงเห็นไหม นะคะ ก็คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ถ้ามี6ขา เราจะเรียกเขาว่าแมลงเนาะ เช่น ยุงมดผีเสื้อแมลงวัน แต่ถ้ามี8ขานะคะ เราจะเรียกเขาว่าแมงเนาะ แมงมุมแมงป่องนะคะ อย่างนี้เนาะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่ามี10ขา ก็อย่างเช่นพวกปูกุ้งนะคะ ซึ่งมีขาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็กิ้งกือตะขาบนะคะ ที่มีขาเยอะๆเนาะ ต่อมานะคะ ก็คืออันนี้6ขานะดูใช่ไหม1 2 3 4 5 6สัตว์ที่มีขาเป็นข้ออันนี้ยุงเนาะอันนี้6ขานะคะ ยกตัวอย่างเป็น6ขา8ขามาแล้วแมงมุม แมงป่อง นะคะ10ขาก็นี้เห็ด8ขาอยู่ มีมากกว่า10ขา กิ้งกือเลยอันนี้ ว้ายตะขาบ ต่อมานะคะสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะกลุ่มสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะตามผิวลำตัวหยาบนะคะขรุขระมีสารพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบนะคะไม่มีส่วนหัวลำตัวแยกเป็นแฉกนะคะ ใต้ลำตัวนะคะจะมีเท้าเป็นหลอดเล็กๆนะคะจำนวนมากเลยนะคะเราจะเรียกเขาว่าเท้าท่อนะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศออกลูกเป็นไข่นะคะส่วนใหญ่เพศผู้และเพศเมียเนี่ยจะอยู่แยกกันคนละตัวนะคะ ยกตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นพวกดาวทะเลปิงทะเล เม่นทะเลนะคะ อันนี้นะคะเป็นดาวทะเล ดาวทะเลก็จะมีสีสันแตกต่างออกไป อันนี้เม่นทะเล แตกต่างกันออกไปเนาะอันนี้โอ้ย นี่ปิงทะเล หอยและหมึกนะคะทะเลเนาะลักษณะนะคะก็คือลำตัวของเขาจะนิ่มนะคะส่วนใหญ่นะคะมีเปลือกแข็งซึ่งเป็นสารจำพวกหินปูนหุ้มภายนอกเคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกจากเปลือกนะคะอาศัยอยู่ทั้งบนบกนะคะก็คือในน้ำจืดแล้วก็ในน้ำเค็มเนาะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะออกลูกเป็นไข่นะคะ มีโครงสร้างแข็งแรงนะคะอยู่ภายในลำตัวนะคะเคลื่อนที่โดยใช้หนวดนะคะและการพ่นน้ำออกจากตัวนะคะในการเคลื่อนที่เนาะหายใจด้วยปอดและผิวหนังนะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะออกลูกเป็นไข่นะคะยกตัวอย่างของหอยนะคะก็คืออย่างเช่น หอยแครงหอยทากหอยแมลงภู่หอยโข่งเนาะ หอยขมหอยสังนะคะหมึกทะเลนะคะก็อย่างเช่นหมึกกระดองหมึกต้มหมึกกล้วยหมึกยักษ์นะคะอันนี้เป็น ต้นเนาะมาดูรูปร่างของเขากัน อันนี้จะเป็นหอยนะเนี่ย หอยทาก นี่เป็น หอย อันนี้จะเป็นหมึกละ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ สีสันสวยงาม อันนี้นะคะก็คือจะเป็น mind map นะคะ สรุปเนาะ ระหว่างนะคะ สรุปนะคะ พวกสัตว์นะคะ ก็คือไม่มีกระดูกสันหลังเนาะ ว่าแบ่งออกมาเป็นกี่กลุ่ม ลักษณะที่สำคัญเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือจะแบ่งออกมานะคะ กลุ่มแรกกลุ่มฟองน้ำนะคะ กลุ่มที่2ก็คือจะเป็นพวก กลุ่มพยาธิเนาะลำตัวสัตว์ที่มีลำตัวกลวงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกหนอนตัวแบนหนอนตัวกลมนะคะ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องนะคะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระหอยและหมึกทะเลนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะสรุป mind map ให้นะคะ ได้เป็นแบบนี้เนาะ ใครอ่าน mind map อันนี้เข้าใจนะคะ ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดเลยเนาะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ในแต่ละกลุ่มนะคะ ทั้ง 8 กลุ่มเลย นะคะ อันนี้ค่ะสำหรับนะคะเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ